สวัสดีครับนะฮะก็วันนี้เราจะมาแกะ ดูกัน นะฮะจะเป็นเคส Element Case นะฮะจะเป็นตัวรุ่น CFX นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันมีทั้งหมด4สีนะครับแต่ว่าที่ผมเอาเข้ามาขายเนี่ย ก็มีแค่สีดำกับสีส้มนะฮะเป็นหลักนะฮะสีน้ำเงินกับสีขาวแดงนั้นผมไม่ได้เอามานะฮะ ก็ โอเคเรามาดูกันนะฮะก็โดยรวมนะฮะตัวสีดำนะฮะ ก็คือตรงขอบบนล่างนะฮะมันจะเป็นสีออกเทาๆนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นคาร์บอนนะฮะเป็นลายคาร์บอน ลาย Kevlar นะฮะ ส่วนถ้าเป็นสีส้ม ก็ จะเป็นสีส้มแบบ สีแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะครับแล้วก็มี สีตัดกันสวยดีนะครับ นะ ตัววัสดุ นะฮะตัววัสดุให้ความรู้สึกค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับมันจะเป็นแบบ กึ่งยางในกล่องไม่มีอะไรอย่างอื่นแถมนะฮะ จะเป็นกล่องกึ่งยางอะนะฮะ ก็ จะเป็นเคสที่กันกระแทกใช้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องปุ่มก็ เป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวออร่านะครับเป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ก็ขั้นตอนวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับก็ ใส่ฝั่งที่มันมีปุ่มเยอะๆเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ฝั่งนี้ดันตามนะฮะใส่ง่ายๆนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวขอบมันเป็นยางมันก็จะ แกะใส่ง่ายถอดง่ายนะครับ ตัวปุ่มก็กดง่ายนะครับตัวเคสจับแล้ว ไม่ลื่นมือนะครับตัวขอบตรงนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ หนึบติดมือจับติดมือนะฮะ ช่องรูชาร์จก็ ปกตินะครับใส่สายพวก หัว โอซากิได้นะครับ นะปรับขึ้นปุ่มนิ่ม กันกระแทกก็โอเคตรงมุมนี้มันเป็นยางที่ค่อนข้างหนานิดนึงนะ การถอดเคสก็ มันก็เปิดมุมนะฮะ แล้วก็ดันนิดนึง ก็ไม่ได้มันไม่ได้ถอดยากเพราะว่าปุ่มมันเคสมันเป็นขอบยางอยู่แล้วนะครับใส่ง่ายใส่ง่าย ปุ๊บถอดง่ายนะอันนี้คือสีส้มนะฮะ เดี๋ยว ลองเทสใส่สีดำให้ดู เมื่อกี้ยังถอดง่ายอยู่เลย โอเค คือไม่เพิ่งตัดเล็บอะไม่มีเล็บจับ มาดึงเครื่องออกมาอุ๊บ โอเค มาเรามาดูสีดำกันนะครับ จริงๆมันก็แค่ต่างกันแค่สีนะฮะ แต่ก็คือเดี๋ยวจะใส่ให้ดูกันเลยว่า สีไหนใส่แล้วเป็นยังไงนะฮะ เนี่ย สีนี้ก็จะใส่แล้วก็ดู ดำดำดุดุทะมึนทะมึนนะฮะ ก็โอเคแหละ แต่ผมชอบสีแบบ แรดๆมากกว่านะฮะก็เอาเป็นว่าลองตัดสินใจกันดูสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ 1,550 บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั้ง iPhone 7 และ 7 Plus นะครับ ราคาเท่ากัน เนาะโอเค ไปละ บ๊ายบาย